ก่อนนะพร้อมยัง
หนูว่าต้องคนก่อน
อร่อยไหมคะ
ใส่พริกไทยอีก
ดูอะไรนี่หรอก อย่างนี้ดูได้ลูกนี่ผู้ชายเขาดูดกัน
ใส่พริกไทยอีก
หวานมีพริกไทยด้วยเหรอคะ
อยู่ไม่ได้ใส่
อือหือมีตอกด้วย
ยังยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
ไม่ใส่เหรอมันเค็มแล้วนะ อร่อยแล้วนะ
พอแล้วค่ะนี่ค่ะพอแล้วค่ะเยอะแล้วมั้งน่ะกินได้ไหมคนดูสิ
ลองกินด
อืมก็ลองกินดูแล้วกัน
ู หนูไม่อยากเอาเนี้ยน้ำซุปทำ
อืมพอแล้วอย่าคนแรงค่ะเดี๋ยวมันหก
หนูไม่เอาผักมันไม่ได้ผักไม่ได้
ปูนิดเดียวเองครับลูก
ทำไมหนูไม่อยากเอา
อื้อหือดีมาก
เยี่ยมเลยล่ะ
อืมโอ้อืม
ดูทำแบบนี้ราเมงดีเลย
ก็คือว่ามันไม่ใช่เส้นเหลืองราเมง
ไปกินดีๆสิคะไม่ออกจังเลยนะผักเนี่ย
ผักไม่มีประโยชน์
มีสิ
ผักหนูมีประโยชน์
อือหือยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มีน้อยแบบอันนี้ถ้วยอะไรกันเนี่ยมันแบ่ง
ผักเป็นอันน่ะ
อร่อยออกผักมีประโยชน์ด้วย
อร่อยไหมคะพี่ภู
เอาหนึ่งดิ
อร่อยไหมคะไปฟ้า
เอาลอง
อร่อยกินเยอะๆนะคะ
แล้วนี่เป็นผักเต็มเลย
ใส่อีกแล้วใส่เยอะจังเลยเนี่ย
เราชอบไง
อู้อร่อยไหมครับพี่ภูเจ๊คนนี้ก็ใส่ใหญ่เลยพริกไทยเนี่ยตอกด้วยพอแล้วค่ะอืมมันจะเผ็ดไปไหมคะคุณ
ว่าดูแล้ว
เออรู้แล้วว่าโตนั่นน่ะแต่มันก็เผ็ดได้เหมือนกันไงคะ
เฮ้ยมันไม่ก็เผ็ดตอนนี้ก็เผ็ดหนูจะแข็งแรงกว่าแม่
หมูรีบกินครับ
ลากไว้ตรงนี้
เอาเลยเรารีบทาน
อืมไม่บาย
ทานข้าวให้อร่อยนะคะ
ไม่บาย
หวาน
ไม่บาย
อุ้ย
ไม่บาย
อุ้ย